เอาละครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันที่เกมนะครับมาจองเวภาคหนึ่งกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มีทุนมาสองร้อยบาทนะครับก็มาดูกันว่ามันจะทำกำไรได้หรือเปล่านะครับก็ฝากเพื่อนกดติดตามด้วยแล้วกัน นะครับแล้วก็ รับชมเพื่อความบันเทิงด้วยแล้วกันนะครับ ก็ตอนนี้ผมเล่นช่วงประมาณ สี่โมงเย็นละจะห้าโมงละ มาดูกันว่ามันจะจ่ายหรือเปล่านะครับ สวย ไปเรื่อยๆหน่อยละกัน มีตัวจ่ายไม่มีตัวจ่ายนะครับแม่ ขอสักตัวได้หรือเปล่า สักตัวหนึ่ง แม่ไม่มานะครับ วายมาสวย เรียบร้อยนะครับฟรีเกมเข้าเรียบร้อย ฟรีเกมเข้าเป็ดสิบบาทนะครับแม่ บางทีคนได้เป็นหมื่นเลยนะโดนจังหวะมันดีๆนะครับ ก็อาจจะ ได้เยอะเหมือนกันนะจังหวะดีๆ แหมได้หกบาท สวยมีตัวจ่าย โอ้ตัวจ่ายไม่ค่อยดีนะครับ โอเคทุนสองร้อยได้ได้สามพันนี่ผมว่าก็โอเคแล้วนะ โอเคนะครับ ก็ได้กำไรพอสมควรนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตฝากไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับ สวัสดีครับผม
我死了，还得当啥子？